ของสมพงษ์ได้นะ <laughs> เฮ้ยบัก อาร์ต เดี๋ยวลูกพี่ไปนะ อ่าลูกพี่เฮา แล้วกันกินว่าเรา กินเนาะ เออกินเราเออ เอาเราแดงนะไปซื้อพุ่นนะเฮ้ย เออไปซื้อร้านมันเปิดบ่เฮ้ยมันรวยแล้วมาอีฮาเนี่ย โอ้กูเงินเด้เปิดไปเฮ้ย จะไปซื้อเราแป้น้อยๆเนี่ยห้าสิบบาทเออ เอาจากสี่แป้พอแล้วเออ บ่ได้ครับ มันเป็นประเพณีประเพณีประเพณีครับ ต้องกินเหล้า ครับ ขณะเฮ็ดคือบักจักเอาขึ้นมา พวกน้ำน้ำน้ำเอียงก็เขาเออน้ำล้างไม้ล้างมือใบบักย่อม พ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่เออ ของพ่อใหญ่เอาเหล้าขาวห้าร้อย ห้าร้อยเด้อของพ่อใหญ่เออ ห้าร้อยมันเด้อของพ่อใหญ่ รถนะ หกพันหรือห้าพันหกพันเนาะเออ หกพันเงินสดแต่บักจักบ่รู้ดอกเขาจะเป็นคนจ่าย พี่กับยาย เออยายเป็นคนจ่ายแม่นยายเป็นคนจ่าย จ้างบ่สิบ่ยุ่งครับปล่อยมันบอกคำมีขึ้นเสียสองพันมามึง เห็นว่าเขาเจ้าออกแล้วว่าบอกแต่เขาเจ้า เอาผู้จัดการแม่นอยู่นะเออ ได้มาเนาะ เห็นว่าล่ะ ที่มาไปได้บักอาดเขาบักอาด เราก็โอ้ยแกล้งนี่นะแกล้งหัวมุมนี่เฮ้ย ที่แดกตะบังหุ่งนี่เออ จราจรเอาบัก จราจรเอาบักได้มานะ เออเพื่อรถมาจอดให้นะ เออเอาทวนเข็มนาฬิกา เออออกมาเส้นนี้ทวนเข็มนาฬิกา แล้วกูไล่มันสู่ พี่เอาดีๆเลย เอาเข้าเส้นพุ่นวะหน้าวัดมาเรื่องพี่ เออเดี๋ยวเราจัดการเองเราหลวงตา เอาตามบักซักเออนั่นแหละ เอาเข้าเส้นนี่เส้นหน้าวัด เส้นหน้าวัดเออน่ะ เห็นไหม แต่งตัวแบบไหนแต่งตัวแบบไหน ชุดดำมันว่าของข่อยชุดแดงนะนั่งจ้าข่อยชุดเหลือง ทางจะดาวตาลบนี่ชุดสีเขียว โต๊ะนี่ได้หลวงตา โต๊ะนี่ได้เออเรา เราซีแป้น้อยนะเออละ อ่าละเดี๋ยวต้องข่อยไปแล้ว อ่าละ บางกระโพงไปหาซื้อมา ขี่กระบงขี่กระบองอีหยังอันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บุญน้อยบุญใหญ่มึงเถียงกับพ่อกูว่าอีห่าเนี่ย กูมาเถียงแล้วนั่นแหละว่าท่านเออ เออถ้าค่อยไปคุยกันแล้วแล้ว แล้วที่นี่ พวก เราค่อยมาเว้ากันนะเออ แล้วแล้วเออเผาแล้วแล้วเฮ็ดบุญความว่าบ่ลำซิ่งเอาคนมาตีกันใส่อีกด้วยนะ เอออยู่ในซอยหน้าวัดอ่าของสมพงษ์เฮา มาเฮ็ดบ้านเด้ เฮ็ดบ้านบักซักเราตีกันนะ เราขึ้นโลงขึ้นศาลกับสองมาตรฐานนี่คือเก่าเนาะเออ เอากับหลานพระมหากษัตริย์ไทยเนาะเออ ไปตีกันเนาะเออ เห็นไหมล่ะศาลก็ยังตัดสินตรงไหนเนาะเออศาลสกลนครนะ สอบไปสอบมาเนาะเอากับเสียสุรพลธนิกุลเด้อ อดีตพระสุรพลธนิกุลเนี่ยเนาะกับเสียหลงเด้อ เย็บอันมุดอยู่นะเออเบิ่งห้องซักมันตีเมียตะกี้พูดเลย เออปีนไปเบิ่งเมียเนาะเออ ใครไป ยามหนีจากแล้วเนาะเอ้ย ว่ากันบ่ฆ่าหีนี่ นี่บวชจะโดนแล้วใช่ไหม แล้วเข้าใจไหม ไปห้องซักว่าน่ะอ่าขี้ตกขี้ดอกเขาเจ้าเอิ้น หามาหิวมา ผ่าสู้ที่เบ้าจักคนน่ะบ่แม่นแจกคือบักซัก อันสามสิบคนสี่สิบคนประกาศแมงมัด เอ้ยจนรำคาญ เข้าใจไหมแค่นี้แหละ เดี๋ยวทีมงานผมไปไปแล้วตามบักหุ่งนะ